มาจีบ ชาวสวนยาง บ้านเราเดี๋ยวนี้ก็มีสวนยางนะคะ ต้นไม้ เจ้าของสวน
ប្រាទេគ្រីតឯងដាក់ទៅគេដេញមកតាពីបាននងព្រឺ នងព្រឺកសាំង ធ្វើឲ្យឃើញដាំកើត
อ๋อ
នោះឃើញអត់តអមមករួយដាប់ដើមឃើញអត់ទៅតែដាំនេះអានេះដាំធំហើយ
គេមកទិញយ៉ាងចេះ
ទេអាគេភូមិនេះឃើញឯងដាំព្រៀនកើត
อ๋อทุเรียนเมียนเฮ้ยเพราะว่าสระเองเวียมเตือนเมียน
សាំងមកមើលអ្នកពួកអ្នកចង់ដាំមកអ្នកណាំមកទៅនេញឯង
อ๋อ
ปรึกษานะដាំព្រោះដូចតែគ្នា
วิธีกรีดยางค่ะ มาเยี่ยมสวนยาง
បានដើរទៅមើល
เดี๋ยวหนูจะเดินไป แกปลูกทุเรียนแล้วก็ปลูกสวนยาง อันนี้มาเยี่ยมชม สวนยางบ้านเราของบ้านกระโดนเนาะ กระโดนตำบลไพศาล มาแกะยาง อันนี้เขามาแกะขี้ยาง
យ៉ានេះតែកហើយទូច វាបកាហើយវាមិនទៀបវាមិនហូរ
อ๋อ ถ้าต้นยางออกดอก น้ำยางจะน้อย
វាពីតក៏បាត់ហើយ
โอ้อันนี้ก็กรีดได้รอบสุดท้ายเนาะ
สุดท้ายหมด ពីដើមនេះច្រើន
สวนยาง ใหญ่โตมโหฬารมาก ปีหนึ่งก็ได้หลายตังค์อยู่หลายหมื่น เฉพาะสวนนี้ แวะมาดูสวนยางของตำบลไพศาล แกจะปลูกทุเรียนด้วย เก็บขี้ยางไปด้วย
មានមយមជិតទៅខ្នោះលំយ៉ៃទៅខ្នោះ
โอ้
ส้มโอก็មាន
ปลูกลำไยทุเรียนส้มโอ ไปแล้วเจ้าของสวน ต้องเอาขี้ยางไปขึ้นที่ อะไรนะ ไปใส่รถยนต์ บรรยากาศสวนยางแถวบ้านร่มรื่นมาก เจ้าของสวนก็จะมีที่ ปลูกทุเรียน ปลูกลำไยซึ่งมันจะดีมาก วันนี้ก็จะพามาชม ฝายที่เพิ่งทำขึ้นใหม่ เป็นฝายที่เราทำขึ้นใหม่ ฝายน้ำล้น บ้านตรงข้ามก็คือบ้านเพ็งพวย จะพามาชมฝายน้ำล้น แล้วเผอิญเป็นเจ้าของสวนยางเขากรีดยาง ของบ้านฝั่งนี้ก็บอกว่าเป็นบ้านของบ้านกระโดนกับบ้านเพ็งพวย ประตูระบายน้ำใหม่ที่เขาใช้ปิดเปิด วิวบรรยากาศนะคะ ที่เขาใช้บำรุง เปิดปิด เอาไปนี่เป็นเครื่องจักร จะพามาชม ประตูระบายน้ำแห่งใหม่ อันนี้ก็เป็นทางขึ้น อันนี้ก็เป็นเครื่องจักรอยู่ข้างบน โอ้ ตอนนี้น้ำยังไม่เยอะ คือช่วงนี้หน้าแล้งแต่ถ้ามาหน้าฝนก็คือไม่สามารถขี่มอเตอร์ไซค์มาถึงตรงนี้ได้ ประตูระบายน้ำแห่งใหม่ ทั้งสองฝากฝั่ง วิวดีๆ ประตูระบายน้ำแห่งใหม่ของบ้านกระโดน ส่วนฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นบ้านแพงพวยเนาะ ด้วยความที่ว่า ไม่รู้ว่า ไปทางไหน เห็นเขาบอกว่าทะลุทางนี้ ไปทางนู้น ก็ออกมาชมพามาชมวิวบรรยากาศยามเช้าๆ ฝั่งตรงข้ามก็คือบ้านแพงพวย แต่ว่าทางเดินไปทางไหนไม่รู้ อันนี้แค่มาเดิน อันนี้คือประตูระบายน้ำที่เขายังไม่ได้ติดตั้ง ใหญ่โตมาก วิวประตูระบายน้ำแห่งใหม่ระหว่าง การทำ ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วก็เหลือแค่ ติดตั้งประตูแล้วก็ ทำใช้ได้เลย อันนี้เป็นสวนยาง สวนทุเรียน สวนลำไย เจ้าของที่ก็ เตรียมเก็บ ผลผลิตรายได้ เอามาจุนเจือครอบครัว บรรยากาศเช้าๆ อากาศดีมากเลย พามาชมวิว ท้องทุ่งบ้านเรา ทางนี้ก็จะทะลุเป็นห้วยที่ว่าทะลุน้ำไปทางนู้นเขากั้นน้ำไว้เพราะทำ ประตูระบายน้ำ เราก็เลยแบบค่อนข้างจะโอเค อันนี้ก็คือ ลำห้วย ที่มี ทุกหมู่บ้าน ฝั่งอันนี้น้ำก็จะเต็มเพราะว่าเขาขังน้ำไว้ ฝั่งนี้น้ำจะเยอะ ท่อระบายน้ำ วิวฝั่งกันนี้ประตูระบายน้ำสวยงามมาก หลังจากติดตั้งแล้วปีหน้าก็คงจะได้ใช้น้ำก็คงจะไม่ท่วม คลิปนี้ขอจบที่ประตูระบายน้ำนะคะ